วัยรุ่นเนี่ยยิ่งโตอารมณ์ยิ่งเปลี่ยนจริงไหมคะคุณหมอ
เพียวคอลลาเจนไตรเปปไทด์ของ UTS คอลลาเจนจากเกล็ดปลาทะเลน้ำลึก ดูดซึมง่ายคืนความอ่อนเยาว์ให้ผิวคุณ โปรโมชั่นพิเศษ 1 กระปุก 520 บาท ลดเหลือ 490 บาท พิเศษซื้อตอนนี้ 3 กล่อง ลดเหลือ 1,000 บาท สั่งซื้อได้ทุกช่องทาง โทร 0832993223 ID Line 0832993223 หรือฝากข้อความทาง Inbox Facebook รายการนี้
อืม
ช่วงที่เป็นวัยเด็กเข้าสู่วัยรุ่น
ค่ะ
คือช่วงที่กำลังมีการเปลี่ยนแปลงทางเพศฮอร์โมนเพศเริ่มทำงาน
อืม
แล้วก็เป็นช่วงที่ฮอร์โมนเพศเนี่ยมันกำลังกระตุ้นการเจริญเติบโตของสมอง การเปลี่ยนแปลงของร่างกายต่างๆเนี่ยมีการเปลี่ยนแปลงทางอารมณ์ที่ค่อนข้างไวค่ะ จริง
ค่ะ
กว่าจะเริ่มนิ่งจริงๆก็คืออายุเกิน 20 ไปแล้วนะคะ เพราะว่าในช่วงที่ฮอร์โมนเพศมันพุ่งคือเข้าสู่วัยที่เขาเรียกว่า puberty นะวัยกำลังจะเป็นหนุ่มเป็นสาวเนี่ย
ค่ะ อา
มันไปกระตุ้นให้การเจริญเติบโตทางกายหรือการทำงานของสมองเนี่ย
อืม
ในส่วนเขาเรียกว่าทาง physical เนี่ยมันไวทำงานไวกว่าส่วนที่ใช้เหตุผล
ค่ะ
เพราะฉะนั้นวัยรุ่นจะเป็นวัยที่อารมณ์มาก่อน คือสมองส่วนอารมณ์อ่ะมันโตไวกว่า ส่วนเหตุผลมันใช้เวลานิดนึงมันถึงจะเริ่มถูก
อืม
trigger ให้ทำงานนะคะ เพราะฉะนั้นก็จะเป็นวัยที่แบบปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บไปมาไวหน่อย
อืมๆ
แต่ถึงอายุถึงจุดจุดหนึ่งแล้วที่ฮอร์โมนมันนิ่งแล้วก็ จะเริ่มกลับมาเขาเรียกว่าความวูบวาบวูบวาบเนี้ยก็จะลดลงค่ะ ไม่ใช่ว่ามันจะแบบเปลี่ยนแปลงบ่อยตั้งแต่วัยรุ่นไปจนถึงวัยรุ่นตอนปลายไปจนถึงวัยทองอะไรเงี้ยคงไม่ใช่นะคะ
<chuckles> ค่ะค่ะพอโตขึ้นเราก็จะควบคุมมันได้ดีขึ้นเนาะคุณหมอพอมีเคล็ดลั่บแนะนำน้องไหมคะหรือว่า478นี่ใช้ได้ไหม
ใช 478 ในวัยรุ่นก็ใช้ได้ค่ะแต่ในวัยรุ่นแค่ให้รู้ตัวเองว่า
อืม
เอ้ย เราเป็นวัยที่แบบสมองส่วนที่อารมณ์อ่ะมันทำงานไวกว่าเหตุผลนะ ถ้ามีเวลามีอะไรมาปุ๊บแบบอยากจะต่อยหน้าเขาแล้วพร้อมบวกอ่ะบางทีให้ฉุกคิดสักนิดนึงที่ถ้าเป็นเมื่อก่อนก็บอกให้นับถึง10อ่ะแต่หมอบอกเลยนับ1ถึง10ไม่ค่อย
เออๆ อา
work หรอกเพราะเวลาใจมันพร้อมบวกอ่ะ1มันโดดไป10เลยทันทีมันไม่ค่อยนับ1 2 3
<laughs>
ของที่เมืองนอกเขาเคยให้ trick มาเขาบอกว่าให้สะกดชื่อตัวเองย้อนหลัง
ค่ะ
ก่อน เพราะว่าการสะกดชื่อตัวเองย้อนหลังอ่ะมันต้องใช้สมอง
อ๋อ ใช่ๆมันจะยากเลย
ในการ คิดมันจะยากกว่า ถ้าสะกดชื่อตัวเองย้อนหลังแล้ว ยังคิดว่าสมควรที่จะต้องบวกกับคนนั้นอยู่ก็โอเคลุยเลยลูกได้
<chuckles> เอออันนี้เห็นด้วยค่ะวิธีนี้น่าจะทำให้เราใจเย็นสะกดชื่อตัวเองย้อนหลังเอาตั้งแต่นามสกุลเลยมาก็ได้นะคะ
นะคะ
<chuckles>
<laughs> ถ้าใครนามสกุลยาวก็แย่หน่อยนะคะ
อือ
อย่างนามสกุลหมอก็คือยาวเลยกว่าจะสะกดเสร็จเขาคงไปแล้วล่ะ <laughs>
ค่ะ <laughs> ค่ะ